ครับเมื่อกี้ที่วิ่งหาร้านกาแฟที่อำเภอพร้าวนะครับ ไม่มีนะครับ ก็เลยได้จำเป็นนะครับ ขับรถย้อนมา ในตัวเมืองนะครับ เพื่อจะเข้ามานั่งร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่คาเฟ่อเมซอนนะครับ ที่ ปั๊มปตทนี่ครับ ที่อำเภอพร้าวนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังนั่งกินกาแฟนะครับ สั่งมาแล้วครับนี่ได้แล้ว กาแฟดำนะครับ Black Coffee เย็นนะครับผม 55 บาทนะครับ นี่ครับ ก็ร่มรื่นดีครับวันนี้ ที่อำเภอพร้าวนี่ก็ ลมเย็นนะครับ เชียงรายเชียงใหม่ก็ เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่จะมาเที่ยวจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ก็ มาได้เลยนะครับ ช่วงนี้ เริ่มหนาวแล้วนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ก็เริ่มสวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทะเลหมอกนะครับ หรือที่ต่างๆนะครับ ก็น่าเที่ยวครับช่วงนี้ อากาศเย็นครับ ไม่ร้อนนะครับผม ก็เดี๋ยวนั่งตัดคลิปนะครับ เส้นทางจาก สามแยกปิงโค้งนะครับ มายังอำเภอพร้าวนะครับ นี่ครับ นี่ก็ปั๊มปตทที่อยู่ที่ สามแยกนะครับอำเภอพร้าวนะครับผม เส้นทางด้านขวาก็จะเข้าไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปยัง ตัวอำเภอสันทรายนะครับ เชียงใหม่ นะครับ นี่ครับ Black Coffee ครับ